นักบินพร้อม เริ่ม หยุดเวลา
4 นาที 30 วินาที
4 วินาที 30 วินาที 4.30 วินาที
อ่ะ มาชั่งลูก
ช่างเครื่องครับ รายงานตัว ชั่งน้ำหนักเครื่องครับ ชั่งครับ 46
เดี๋ยวลมอ่ะ พี่คุณเอาร่มบังลูก ก่อนช่วยน้องบัง
ลมไม่นิ่ง 46 สี่
เดี๋ยว
45.53 ลมไม่นิ่งเลยครับ 45.18 ปีกกว้าง
อ่ะก่อนถือ
เอ้ย ปีกยาว 56
55.5 เซนติเมตรอ่ะหางถึงหน้า 60 เซนติเมตร
รายงานตัวครับ
ทีม 2 โรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ย ตำบลธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี สพปเพชรบุรี เขต 1 นักบินเด็กชายสุปกรณ์ภูมา ผู้ช่วยนักบินเด็กชายจิรพล พงเกตกร ครูผู้ควบคุม ครูพัชรี กลัดแก้ว